สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการซ่อมโซล่าเซลล์ในเคสที่เปิดไม่ติดครับเดี๋ยวเราจะสอนไล่ เช็คทีละอาการเลยนะครับอันดับแรกครับ ไม่ต้องเช็คอะไรบ้างอะ นี่ท่านต้องมีมัลติมิเตอร์ ไม่มีนี่มาซื้อร้านผมได้ 249 บาทส่งฟรี แจ้งชื่อหรือโทรมามัลติมิเตอร์ อันดับแรกเลยนะเราเช็คดูก่อนว่าแผงมันติดหรือเปล่า แผงมันมีไฟหรือเปล่าแล้วก็เอามัลติมิเตอร์จิ้มไป ไม่ต้องกลัวครับสลับดูไม่ตายครับเนี่ย คือถ้าเกิดสมมติมันสลับขั้วกันมันก็แค่เป็นติดลบเนี่ย อย่างอันเนี้ยติดลบแสดงว่าขั้วบวกเนี่ย ขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้ายขั้วลบอยู่ฝั่งขวา ถ้าเกิดมันถูกขั้วมันจะเป็น ไอ แรงดันมันจะเป็นบวกอย่างเงี้ยแต่สลับกันไม่เป็นไรครับไม่ตายไม่ต้องห่วงไม่ระเบิด กระแสมันแค่5โวลต์ก็ไม่เป็นไรหรอกโดนไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวโดนได้กระแสไอ้พวกสปอตไลท์โซลาร์เซลล์โดนได้ไม่เป็นไรหลายคนแบบอย่าไปโดนขั้วมันเดี๋ยวช็อตไม่ช็อตครับ อันเนี้ยแผงใช้ได้อะ แผงใช้ได้เราตัดไปแล้วว่าแผงมันใช้ได้แต่มันอาจจะเก่าอยู่หน่อยนะผมไปขุดมาใต้ดิน ต่อไปครับเราลองเสียบแผงกับอันนี้ เนี่ย เสียบแผงกับอันนี้เนี่ยปัญหาที่เจอมากที่สุดเลยนะคือเนี่ย ไฟกระพริบ ไฟขึ้นสถานะว่ากำลังชาร์จ ไฟขึ้นสถานะว่ากำลังชาร์จ แต่ เนี่ยเราชาร์จไปทั้งวันปกติถอดสายออกหรือตอนกลางคืนมันต้องติดแต่นี่ไม่ติดเนี่ย เป็นที่อะไรเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นอาการประมาณเนี้ยสันนิษฐานเบื้องต้นว่ามันเป็นที่แบต มันเป็นที่แบตสันนิษฐานเบื้องต้นนะฮะแต่เราดูว่ามันเป็นที่แบตจริงหรือเปล่า เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้นะให้เราเอารีโมทมาเปิด วิธีเช็คอาการนะเอาเสียบสายก่อนเสียบสายให้มันกระพริบ เอารีโมทมาเปิดปุ๊บนี่ รีโมทเปิดติด เสียบสายแสดงว่าอุ่นใจได้แล้วว่าแผงวงจรเราไม่เป็นไร แผงโซล่าเซลล์เราไม่เป็นไรอ่ะเราเปิดปุ๊บเราลองทดลองถอดสาย ปรับถ้าเกิดถอดสายแล้วดับอย่างเงี้ยโอกาสเป็นแบตที่ 90% 90% เป็นที่แบตเนี่ยเห็นไหมคือโดยส่วนมากสปอตไลท์ร้านผมก็ไม่ค่อยพังนะอันนี้เป็น เพิ่งเจอนะไอ้ตัวเนี้ยที่มันพังส่วนมากผมมันก็จะมีนะ100 ตัว 1,000 ตัวมันก็อาจจะพังสักตัวนึงอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเคสที่ลูกค้าเขาส่งมาเขาบอกว่าเนี่ยเขาซื้อไป3ตัวแล้วตัวนี้มันมีปัญหาเขาก็ทำให้ดูว่าเสียบแล้วมันกระพริบอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ให้เขาส่งมาให้เขาส่งสปอตไลท์มาความจริงเขาส่งมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วแต่ผมไม่ได้ซ่อม เดี๋ยวนี้ผมก็มาซ่อมจะมาซ่อมไหนๆก็ซ่อมแล้วก็เอามาซ่อมโชว์เลย อย่างเงี้ยเป็นที่แบตผมว่าเป็นที่แบต วิธีเช็คก็คือเนี่ยแกะออก แต่แปลกเนาะ ที่ผมสังเกตอย่างหนึ่ง ไอ้สปอตไลท์ที่มันถอดแบตง่ายๆมันทำไมชอบมีปัญหาที่แบตก็ไม่รู้นะ เท่าที่สังเกตนะ ส่วนมากไอ้รุ่นถอดแบตยากๆอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ไอ้แบบสปอตไลท์ที่มันถอดแบตง่ายๆอย่างเงี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยมันชอบเป็นที่แบต เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อน เดี๋ยวผมตัดคลิปไปก่อนจะได้ไม่เสียเวลาในการถอดผมต้องหาไอ้นี่ใหม่ด้วย หัวสว่านไม่ตรง ก่อนที่เราจะแกะโคมนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่ามันเป็นที่แบตจริงๆผมมีทริคเล็กๆครับนี่อันนี้ไฟกระพริบปะ ท่านเอาไปเสียบไว้กับไอ้ เนี่ย charger ที่มันมีวัตต์ ที่มัน มีโวลต์มีแอมป์บอกถ้าเกิด ไฟกระพริบอย่างนี้ แล้วไอ้ที่ชาร์จน่ะมันไม่มีอะไรขึ้นหรือมีแต่เลขโวลต์ไม่มีแอมป์แสดงว่ากระแสมันวิ่งไม่สมบูรณ์ครับเนี่ย อันนี้คือเป็นที่แบตผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นที่แบต เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันที่เป็นกระแส ที่มันวิ่งได้เนี่ยอันนี้ผมเอา ไอ้ USB เนี่ยนะท่านต้องมีไอ้ตัว charger ที่มีโวลต์มีแอมป์แล้วก็มีตัวแปลง USB เป็น DC แล้วก็เอามาต่อเข้าที่ไฟเนี่ย ก็เห็นป่ะว่ามันไม่มีเลขอะไรขึ้นแสดงว่าเป็นที่แบตเดี๋ยวผมจะลอง เอาอันดีมานี่ ถ้าสมมติเนี่ย สมมุติเราเสียบอันนี้โคมนี้ใช้ได้ สมมติผมเอาเป็นเสียบโคมนะ เสียบโคมปกติ ปุ๊บ เสียบโคมปกติปุ๊บเนี่ยเห็นไหม คือถ้าเกิดมันปกตินะเห็นปะ มันจะมีเลขโวลต์เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวซูมก่อน เนี่ยมันจะมี 1.8 1.7 แอมป์ 5 โวลต์อะไรประมาณเนี้ย เนี่ย 1.7 แอมป์เนี่ยกระแสวิ่ง 1.7 แอมป์ถ้ามีกระแสวิ่งนะแสดงว่าแบตไม่เสียแต่เนี่ยกระแสไม่วิ่งแสดงว่าแบตเสียเป็นเคล็ดลับก่อนที่จะแกะโคมดู หาไอ้พวกนี้มาวัดดูก่อนไปหาซื้อได้ตามแถวบ้านนะ หลังจากที่ผมแกะน็อตมาแล้วนะครับ สิ่งที่ ผิดปกติคือมันจะมีกลิ่นแปลกๆมากเลยผมก็แกะน็อตเปิดดูอันเนี้ยเคสเนี้ยผมคิดว่าลูกค้าเขาขันดูหรือขันเพื่อจะดัดแปลงอะไรก็แล้วแต่ เนี่ย คือปกติอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มี ผมเคยไขดูตรงนี้มันไม่มี อันนี้ลูกค้าเขากลัวน้ำเข้ามั้งเขาก็เอามา แต่ผมว่าตรงนี้มันไม่มีนะอันปกติอ่ะ หรือว่าเขาทำเพิ่มหรือว่ามันมีอยู่แล้วมาจากโรงงานอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ตัวอื่นๆนะรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันไม่มีแต่ก็ไม่ได้ไปโทษลูกค้านะมันอาจจะทำมาจากโรงงาน ก็แบต น่าจะพังอ่ะก็แกะแบตทิ้งไปได้เลย แกะแบตโอ้ยแบตแกะยากจริง แบบ ก็มืองัดเนี่ย แกะแบต เนี่ยแบตเป็นแบต15 แอมป์ แล้วก็ตัดเดี๋ยวเราลองมาวัดที่แบตดิ แต่คิดว่าแบตน่าจะพังแหละ เดี๋ยวผมขอหาที่ปอกสายไฟก่อน ผมปอกสายไฟเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอามัลติมิเตอร์มาวัดที่แบต วัด แบตก็วิ่งปกตินะ 3.3 โวลต์ นั้นเป็นอะไรที่ เคสนี้แบตไม่พังเว้ยเฮ้ย แบตวิ่ง 3.3 โวลต์ แบตวิ่งปกติ มันพังที่อะไรไว้นะ เคสนี้แปลกเคสนี้มาแปลก ยอมรับเลยว่ามาแปลก แบตวิ่งปกติ แล้วมันเกิดจากอะไรวะ แต่เพื่อความแน่ใจเราลองเอาแบตก้อนใหม่มาเปลี่ยนดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตก้อนใหม่มาเปลี่ยนดู ผมลองเอาแบตก้อนใหม่มาเปลี่ยนดูแล้ว นะ คือบางครั้งวัดโวลต์ที่แบตอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราต้องลองใส่ เราเอาแบตก้อนใหม่มาเปลี่ยนดูนี่แล้วก็ลองกดรีโมท ไฟติด มันเป็นที่อะไรวะตกลง เดี๋ยวลองใส่แบตก้อนเก่าดิ ลองใส่แบตก้อนเก่าดิถ้าไฟใส่แบตก้อนเก่าในไฟผมว่าแบตน่าจะมีปัญหาแหละ มันแบบว่ามันวัดโวลต์ได้แต่มันอาจจะแบบจ่ายไฟได้ไม่รอดอะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นปัญหาที่แบตแหละ เพราะว่ามันน่าจะแบบ มันแค่วัดโวลต์ได้เฉยๆแหละ แต่มันคงเอาไปใช้จริงไม่ได้อะ ก็เคสนี้ก็น่าจะเปลี่ยนแบตเอา เนี่ย แบตก็สาเหตุ ที่แบตพังก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเคสนี้แบตมันจ่ายไฟได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวเราลองมางัดดูดีกว่า คือความจริงน้ำมันเข้าเหรอ น้ำมันเข้าแล้วเขาเอานี้มาอุดเหรอ หรือว่าอะไรเดี๋ยวเราลองมาแกะแบตดูเล่นๆดิ แบตก็ไม่ได้มีรอยน้ำเข้านะ แต่มีเหมือนรอยคราบ น้ำ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะ แต่เหมือนน้ำมันเข้าอ่ะผมเดานะ ผมเดาว่าน้ำมันเข้าแล้วเขาเอาเลยเอานี้มาอุดแล้วมันก็กระทบแบบ เนี่ยมันดูมีคราบๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือปกติอ่ะ มันสปอตไลท์มันไม่น่าจะพังนะอันนี้เขาส่งเคลมมาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ว่ามันจะพังด้วยเหตุใดก็เราก็เคลมให้ไหนๆเขาก็ส่งมามันอาจจะแบบเข้าตั้งแต่โรงงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมไม่รู้ เฮ้ยแต่เมื่อกี้วัดกระแสยังไง ได้3 โวลต์นะเดี๋ยวลองวัดดูก่อน 3.2 โวลต์ วัดได้ 3.2 โวลต์แต่แบตมันน่าจะไปแล้วแหละ ดูจากสภาพอ่ะ ก็เคสนี้ก็เปลี่ยนแบตก็จบ ไม่แน่ใจว่าน้ำมันเข้ามาจากโรงงานหรือว่ามันเข้าแล้วเขาก็ไป อุดตรงนี้ เพราะว่าปกติจากโรงงานตรงนี้มันไม่มีก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเปลี่ยนแบตแล้วเขา ส่งเคลมไปใช้ได้ แล้วก็เปลี่ยนแบต เทปพันสายไฟหายไปไหนไม่รู้เนี่ยเราก็ test ครับเปลี่ยนแบตเนี่ย เดี๋ยวค่อยพันเดี๋ยวค่อยพัน เราเปลี่ยนก่อน เนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนแบตครับ เปลี่ยนแบตแล้วงานยังไม่จบนะเราต้อง test ก่อน เราต้อง test ก่อนว่ามันใช้ได้เปล่า โดยการเสียบอันนี้ เสียบที่ชาร์จ นี่ เสียบที่ชาร์จ นี่ มันมีไฟกระพริบเนี่ยแสดงว่ามันชาร์จแล้วถ้าเกิดเราถอดน่ะจะให้ถูกอ่ะมันต้อง ถ้าเกิดเราถอดปุ๊บตรงเนี้ยจะให้ถูกอ่ะ ไฟมันต้องติด ติดปะโอ้โหติดตบมือดีครับรออะไรก็เคสนี้เป็นที่แบตเป็นที่แบตแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น ที่แบตมาจากสาเหตุอะไรกันแน่นะว่ามันเข้ามาจากโรงงานหรือจะอะไรอ่ะก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าก็เปลี่ยน ไป ก็ส่วนมากอะสปอตไลท์ก็อย่างเงี้ยเป็นที่แบต เป็นที่แบต ก็แปลกใจตรงนี้นะ แต่ส่วนมากจริงๆนะไม่ค่อยมีปัญหาสปอตไลท์ขายมาเยอะผมจะคัดรุ่นที่มันแบบว่าดีๆขาย จะคัดรุ่นที่แบบดีๆขาย รุ่นที่แบบไม่ดีก็ไม่ขาย เดี๋ยวผมเอาแบตนี้มันเก่าเดี๋ยวผมเอาแบตตัวใหม่ใส่ให้ดีกว่า เดี๋ยวไปหาก่อน นี่ครับเราเอาแบตก้อนใหม่ใส่มาให้เลยไอ้ก้อนที่แล้วมันเป็นแบต test เดี๋ยวจะหาว่าผมใส่แบตเก่าให้ลูกค้าอีก ก็เอาแบตใหม่เพิ่งปอกสายไฟเมื่อกี้ใส่ให้ลูกค้าเลยอ่ะ ก็หมุน ปุ๊บ ปุ๊บ เรามาทดลองแบบเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งคือจะเปลี่ยนแบตแต่ละครั้งก็ต้องทดลองใหม่ ทดลองแบบเมื่อกี้อีกครั้งนึง เดี๋ยวลองใส่ปุ๊บ นี่ จะให้ถูก จะให้ถูกไฟต้องกระพริบแน่ ไฟกระพริบและปิ๊บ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 นี่เห็นไหมไฟกระพริบแล้วจะให้ถูกอีกเวลาดึงออกไฟต้องติด แฮ่ติดแล้วสุดยอดตบมือให้ผมหน่อย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเก็บงานแป๊บ ลืมในส่วนของแบตนะครับมันติดซิลิโคนแล้วก็ติดไว้อย่างเก่า แล้วก็ติดไว้อย่างนี้เอามาโชว์คือเคสนี้ลูกค้าก็ได้แบต20 แอมป์ไป15 แอมป์หมดไม่มาสักที นี่ก็ยิงไป ยิงไปแล้วก็แปะ ตุ้ม นี่ ยิงไปแล้วก็เดี๋ยวรอซิลิโคนแห้ง เดี๋ยวเราก็รอซิลิโคนแห้งเลย มันจะแห้งตอนไหนไปนะ พอไหมเนี่ยซิลิโคนเนี่ยต้องไปใส่เนี่ยก็เป็นการยิงซิลิโคนอย่างนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการซ่อมนี่เอามา test กันเลยเปิดได้ปิดได้นี่และที่สำคัญครับเสียบสายชาร์จปึ๊บนี่ไฟกระพริบครับนี่ ไฟกระพริบปิ๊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 บถอดสายชาร์จออกไฟมันต้องติดถ้าเป็นปกติปั๊บนี่ติดเรียบร้อยขอปิดก่อนเนี่ยครับเคสนี้ผมก็ เอาสติกเกอร์ปิดไว้ การลูกค้าแกะเล่นคือผมสังเกตนะ เคสที่ส่งมาเคลมส่วนมากเป็นเคสที่มันแกะแบตดูได้อะผมก็งงมากเลยนะเอ๊ะเคสแกะแบตดูได้มันทำไมส่งมาเคลมเยอะ ส่งมาเคลมมากกว่าแกะแบตไม่ได้อะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะขายสักพันตัวอาจจะเคลมสัก5ตัว10ตัวอะไรประมาณนี้แต่ใน5ตัว10ตัวนั่นก็คือเป็นเคสที่แกะแบตได้ แทบทั้งสิ้นนะถ้าเกิดเป็นเคสที่กรณีแบตนะอย่างเคสเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้ไปว่าลูกค้านะไม่แน่ใจนะว่าลูกค้าเขาไปแกะอะไรเล่นหรือเปล่า แต่ก็แกะเล่นก็ไม่เป็นไรหรอกผมก็ซ่อมแล้วก็เคลมให้บริการหลังการขายแต่คราวหลังก็อย่าไปแกะเล่นแต่มันอาจจะแบบน้ำเข้าอ่ะผมว่านะเขาอาจจะติดตั้งอย่างเงี้ยเนี่ยติดตั้ง ไอ้เนี้ยเอานี้ขึ้นบน แล้วฝนตกอะไรเงี้ยน้ำมันเข้าตรงนี้เขาก็เลยเอาอะไรอุดผมก็งงนะแล้วเขาไม่ติดตั้งอย่างเงี้ยถ้าเกิดติดตั้งอย่างงี้ปกติใช่ปะ ปกติน้ำมันก็เข้าไม่ได้แล้วคือเคสปกติถ้าเกิดเราติดตั้งปกติเอาไอ้นี่ขึ้นบนน้ำมันก็เข้าไม่ได้แต่เขาน่าจะติดตั้งแบบเนี่ยเอาไอ้ตรงนี้ขึ้นบนน้ำมันก็เลยเข้าพอน้ำมันเข้าปุ๊บเขาก็เอาซิลิโคนมาอุดตอนหลังซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าน้ำมันก็ได้แทรกซึมไปที่แบตเรียบร้อยแล้วฉะนั้นนะติดตั้งอ่ะส่วนที่บนน่ะควรจะเป็นส่วนที่ไม่มีรอยต่ออย่าเอาสายติดตั้งอย่างนี้ไม่งั้นน้ำเข้ามันบอกว่ากันน้ำก็จริงแต่กันน้ำกรณีที่ติดตั้งแบบปกติถ้าเอาไว้อย่างเงี้ยเข้าอย่างเคสเนี้ยผมคิดว่าน้ำเข้านะแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เคลมให้เนี่ยใช้ได้ด้วยไม่เชื่อ สุดยอด นะ สวัสดีครับเราซ่อมกันเสร็จแล้วอันนี้ขอขายบ้างครับสปอตไลท์โซล่าเซลล์ในเดือนเมษายนร้านผมนี่มีคัดรุ่นเด็ดๆดีๆใช้ทนมา3รุ่นครับเริ่มด้วยที่รุ่นนี่รุ่นยอดนิยม HY 300 วัตต์ 999 ครับแผง 35 คูณ 35 เนี่ยอันนี้แผง 35 คูณ 35 HY 300 วัตต์ 999 แล้วก็เป็น TSM 40 วัตต์ 999 เหมือนกันแผง 35 คูณ 35 เท่า HY ร้านผมมาสปอตไลท์อะราคามันจะตามแผงถ้าแผง 35 คูณ 35 ก็จะราคา 999 เดี๋ยวเรื่องความสว่างเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่น TSM 60 วัตต์แผง 45 เซนเนี่ย 60 วัตต์ที่แผงใหญ่มากเลย 45 เซนคูณ 35 มันจะมีแผงใหญ่กว่านี้อีกนะ 60 วัตต์แผง 50 เซนแต่จะเป็นรุ่น JD JD มันแพงเกินไปนิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยากได้ก็มีเหมือนกันอ่ะมาดูก่อนดูความแตกต่างกัน ไอ้ตัวเนี้ย แผง 35 คูณ 35 ตัวนี้แผง 35 คูณ 35 ราคาเท่ากันสิ่งที่แตกต่างคือไอ้ HY 300 วัตต์ วัสดุมันจะเป็นพลาสติก แต่ก็ใช้ได้นะโดนแดดโดนฝนไม่เป็นไรแต่อย่าเอาค้อนทุบ TSM 40 วัตต์จะเป็นน่าจะเป็นโลหะน่าจะเป็นโลหะถามว่าอันไหนสว่างกว่าถ้าเกิดท่านต้องการ หัวค่ำสว่างเช้าๆเอ้ย ช่วงหัวค่ำทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มต้องการสว่างเยอะๆ แต่มีงบจำกัดแนะนำ HY 300 วัตต์ HY 300 วัตต์ช่วงหัวค่ำจะสว่างแบบโอ้โหสว่างดีมากเลยแต่พอสักตี 2ตี 3ตี 4ไฟมันก็มีการ drop ลง ตี 2ตี 3ตี 4เที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ TSM 40 วัตต์น่าจะสว่างมากกว่าไอ้ตัวนี้แต่หัวค่ำไอ้ตัวนี้สว่างมากกว่าเห็นไหม แต่ถ้าเกิดท่านอยากได้ความสว่างเท่า HY 300 วัตต์แล้วตอนตี 2ตี 3ตี 4อยากได้สว่างมากด้วยนี่เพิ่มเงินอีกหน่อยนึง TSM 60 วัตต์ผมเคย test ความสว่างให้ดูแล้ว TSM 60 วัตต์ความสว่างพอๆกับ HY 300 วัตต์เลย เนี่ยถึงแม้พื้นที่ไฟไอ้นี่มันจะเยอะกว่าเลขวัตต์มันจะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่ผมบอกเวลาดูความสว่างให้ดูที่ขนาดแผงถ้าแผงใหญ่มากมันก็ส่วนมากมันจะสว่างมาก TSM 60 วัตต์เนี่ยเป็นวัสดุโลหะ เป็นวัสดุโลหะเหมือนกัน เป็นวัสดุโลหะ สว่างดีแล้วก็ไฟไม่ค่อย drop ยี่ห้อนี้เพิ่งเคยใช้แล้วแบบโอ้ถูกใจคือเมื่อก่อนขายแต่ยี่ห้อนี้คนก็แบบถูกใจยี่ห้อนี้ตอนนี้ผมก็เนี่ยแอบปันใจมาให้ยี่ห้อนี้คือ3รุ่นนี้ส่วนมากอะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาหรอกอีสองอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าเคยมีคนใช้มาก่อน เคยมีคนใช้มาก่อนHY ผมก็ใช้มาเป็นปีกว่าแล้วก็ไม่มีปัญหาส่วนมากนะร้านผมอะ มีบริการหลังการขายนะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันซื้อไปแล้วมันทนนะสปอตไลท์เรื่องสปอตไลท์ซื้อไปแล้วมันทนนานๆทีจะมีเคลมทีมีเคลมมาทีผมก็มาอัดคลิปสอนซ่อมอะไรเงี้ยอย่างเคสเมื่อกี้ผมคิดว่าน้ำมันน่าจะเข้า น้ำมันน่าจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คิดเล่นๆนะน้ำมันน่าจะเข้าจากไอ้วงจรข้างในอะไรประมาณเนี้ย เขาแบบหงายขึ้นน้ำมันก็เข้าน้ำเข้าแบตมันก็พังอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรผมก็เคลมให้แต่ถ้าเกิดโดยปกติอ่ะมันจะแทบไม่ค่อยเคลมเลยนะสปอร์ตไลท์ ร้านผมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีบริการหลังการขายเลยเพราะซื้อไปแล้วมันใช้ได้เลยแต่ส่วนมากร้านผมจะบริการหลังการขายให้ลูกค้าร้านอื่นเดี๋ยวผมจะไปเรียกเงินเก็บเงินจากลูกค้าร้านอื่นแล้วเนี่ยคือมีลูกค้าหลายท่านมากเลยถามสปอร์ตละเนี่ย ไม่ได้สปอร์ตไลท์ไฟตุ้มกลางวันไฟมันกระพริบอะไรเงี้ยเป็นเคสเดียวกันเลยเป็นเคสเดียวอย่างที่ผมซ่อมเลยแต่เป็นเปลี่ยนเป็นไฟตุ้ม ผมก็ขอดูหน่อยครับคุณไม่มีประวัติการซื้อเขาก็ดูผมเห็นแล้วโอ้โหไม่ได้ซื้อร้านผมมาผมก็บอกว่ารบกวนไปขอคำแนะนำไม่ได้ไล่นะแล้วผมไปขอคำแนะนำร้านที่ซื้อมาเพราะว่ารุ่นนี้ผมไม่มี รุ่นนี้ผมไม่มีผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงบางครั้งมันต่างรุ่นมันก็ใช้ต่างกันเขาก็พูดประมาณว่าขอให้คำแนะนำไม่ได้เหรอเผื่อเป็นลูกค้ากันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยขอคำแนะนำหน่อยผมก็งงมากเลยนะแล้วทำไมไม่ไปแบบว่าไม่ไปขอไอ้คำแนะนำร้านหรือว่าร้านนั้นมันแบบไม่มีบริการหลังการขายอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบมีอยู่คนนึงเนี่ยเจ้าประจำมากเลย สอบถาม อันนี้เป็นไง พังต้องแก้ยังไงแอดมินผมก็ตอบไป ประมาณอาทิตย์ต่อไปมาอีกแล้วอีกตัวนึงพังแต่ไปซื้อร้านอื่นมานะทำยังไงก็ตอบไปอีกประมาณห่างไปเดือนนึงมาอีกแล้วตัวนี้พังเนี่ยแบบถามอยู่นั่นแหละเนี่ยส่วนมากร้านผม <laughs> แบบผมก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบร้านอื่นนะแต่ผมก็ต้องเอาเวลาไปตอบให้ร้านที่ผมขายเองคือบางคนก็บอกว่าโอ้โหใจดำจังใจดำจังแค่นี้ตอบไม่ได้คือก็ต้องเข้าใจผมก็ต้องเอาเวลาไป support คนที่ซื้อของร้านผมผมก็ตอบได้เท่าที่ตอบได้อะไรประมาณนี้ แต่บางครั้งน่ะเนี่ยอย่างนี้แหละบางคนก็บอกโอ้โหใจดำจังใจดำจังไม่ยอมตอบคำถาม ก็ไม่ไปถามร้านที่ซื้อถ้าเกิดแบบผมนึกในใจไม่ไปถามร้านที่ซื้อร้านที่ซื้อมันคงไม่ตอบอะคือแบบซื้อแล้วหายเงียบหายจ้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านผมไม่ต้องห่วงครับผมมีบริการหลังการขายอย่างที่บอกอะเห็นปะไอ้เคสเมื่อกี้ก็เป็นเคสเคลมเป็นเคสเคลมซื้อขายกันยาวๆแล้วรุ่นแต่ละรุ่นน่ะจะเอามาขายอะผม test แล้ว test แล้ว test อีกเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปนี้จะมีรุ่นใหม่มามีรุ่นใหม่มารุ่นแบบโอ้โหดีมากแต่ต้อง test ก่อนขาย ถ้ารุ่นไหนไม่ดีก็ test โชว์เฉยๆไม่ขายอะไรประมาณเนี้ย แต่3รุ่นนี้โอเคไม่มีปัญหาผมจะชอบขายรุ่นที่ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันสบายใจดีท่านก็ซื้อของไปได้ของดีผมก็ไม่ต้องมานั่งตอบคำถาม เนี่ยผมอุตส่าห์หารุ่นที่แบบว่าโอเคเลยนะเนี่ย3รุ่นนี้ผมคิดว่าโอเคมั้งนะไม่อยากมานั่งตอบคำถามแต่ทุกวันนี้ก็จะมานั่งตอบคำถามให้ร้านอื่น ก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้ อ่ะสำหรับท่านที่ซื้อครับเนี่ย999 999อันนี้ 1,299 โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนเมษาใครฟังคลิปนี้ถึงสิ้นเดือนเมษา2ตัว 2,499 TSM 60 วัตต์สว่างเท่า300 วัตต์คนได้ไปแล้วแบบโอ้โหติดใจอะ และมันจะมีรุ่นที่ดีกว่า TSM 60 วัตต์อีก สว่างเท่ากัน แต่ท่านจะได้แผงขึ้นมาอีก 5 เซนคือเป็นรุ่น JDL 60 วัตต์เหมือนกัน สว่างพอๆกัน แต่แผงมันจะยาวขึ้นอีก 5 เซน ก็1,599ตัวหนึ่ง2ตัว 2,999มันจะแพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าแผงมันยาวกว่า แต่ความสว่างอะไรก็พอๆกันนะเท่าที่ test อ่ะ ก็ประมาณนี้หลังๆเนี่ยผมก็จะขายแบบรุ่นตัวที่มันโอเคอะซื้อเพิ่มเงินอีกหน่อยแต่ได้ของดีอะไรประมาณนี้จะรุ่นแบบตัวละ500 600อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ขายแล้วเห็นป่ะหลังๆอะสปอตไลท์ตัวละ500 600ล้านผมไม่ขายแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า มัน เคยขายไปแล้วมันเคลมบ่อยอะแต่รุ่นเนี่ย H วง HY อะไรอย่างเงี้ยติดไม่ค่อยเคลมขายรุ่นดีๆไปเลยดีกว่า ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้ครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมแผงวงจรอย่างเงี้ยผมก็มีขายนะเนี่ย แผงวงจร แบตก็มีขายร้านผมมีขายครบวงจรนะ แผงวงจรเนี่ยถ้าเกิดแผงวงจรพังก็มาซื้อร้านผมได้แบตพังก็มาซื้อร้านผมได้สอบถามราคาได้แอดมิน แบตตอนนี้ มันขึ้นราคามาอีกแล้วแต่ก็ยังขายราคาเดิมขอไม่บอกราคานะตอนนี้ไปถามราคาล่าสุดนะแอดมินคือแบตมันขึ้นราคาอย่างเช่นสมมุติ มันขึ้นมาเยอะพอสมควรนะแบบขายจะไม่ได้แทบจะไม่ได้กำไรแล้วแต่ก็ยังขายราคาเดิมอยู่เพราะว่าถือว่าซื้อมาเปลี่ยนให้ลูกค้าซื้อมา support ให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้ไม่เน้นเอากำไรจากการขายแบตมาก แต่ส่วนมากสปอตไลท์มันเป็นที่แบต แผงวงจรก็มีอยู่นะบางครั้งแผงวงจรพังก็มาซื้อร้านผมเนี่ยมีบริการครบวงจร อันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ